สวัสดีครับ ตัวนี้กีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็นกีตาร์ของน้องที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดนะครับ บ้านไก่นาจังหวัดขอนแก่น ตัวนี้หักนะครับ กีตาร์ตัวนี้หักคอหัก คอบริเวณนี้ขาดเป็นสองท่อน ตอนนี้ทางช็อปทำการซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงน้องจะมองไม่เห็นไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ พี่ได้ทำสีให้เป็นสี มันกึ่งกึ่งจะเป็นเชอร์รี่นะครับ เชอร์รี่ sunburst นะครับ กึ่งกึ่งนะครับ สีสวยแล้วก็เคลือบคอเคลือบเงาให้อย่างดีนะครับ รอยต่อไม่ได้มีสะดุด ไม่ได้มีขวางการเล่น ไม่ได้มีขูดขีดนิ้วนะครับ ซ่อมคอให้เปลี่ยนสายให้นะครับ ทางพี่เปลี่ยนสายให้เรียบร้อยทำ action กีตาร์ให้เรียบร้อยนะครับ preamp สมบูรณ์ action กีตาร์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใส่ side dot นี่นะครับ ใส่ side dot side dot ด้านนี้นะครับ side dot ตัวนี้มันจะโผล่พ้นจากคอกีตาร์ด้านข้างนะครับ ขึ้นมาเล็กน้อย เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้บาดมือไม่ได้ขวางการเล่นนะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยเวลาเขาจับคอร์ด เดี๋ยวจะสาธิตนะครับ เวลาน้องๆเขาจับคอร์ด จับคอร์ดด้านข้างนะครับ จับจับคอร์ดกีตาร์เนี่ยเขาก็จะใช้นิ้วโป้งนะครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับ คลำ side dot เนี่ยเราจะใส่ที่ตำแหน่งที่ สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบสอง นะครับ สิบสองเนี่ยยิงไว้สอง pin เนี่ยครับยิงไว้สองจุด น้องก็จะสามารถ ใช้มือคลำแล้วน้องก็จะรู้นะครับว่าตำแหน่งที่จับอยู่เนี่ย มันเป็นช่องที่เท่าไหร่ มันเป็นบาร์ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น น้องต้องการเล่น คอร์ด C ฟอร์มในนะครับ ฟอร์มในสุดเลย C มันจะมีหลายฟอร์มนะครับ จะมีฟอร์มนี้ ฟอร์มนี้ อ่ะ ฟอร์มนี้ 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 สมมติน้องต้องการเล่นฟอร์มนี้ ฟอร์มสุดท้าย น้องก็จะใช้นิ้วโป้นะครับ จับมาที่ช่องที่เก้า เนี่ยครับเขาจะคลำเขาจะคลำของเขาเองนะครับ มาที่ช่องที่เก้า แล้วเขาก็จะถอยไปหนึ่งช่อง ตรงนี้นะครับ มาช่องที่แปด แล้วเขาจับตรงนี้ นี่เขาจะได้คอร์ด C C ฟอร์มนี้ ประมาณนี้นะครับ น้องต้องการเล่นคอร์ด A ทาบ น้องก็จะจับเข้ามา นับมา อันนี้สาม นับมาช่องที่ห้า แล้วก็จับตรงนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อรู้ว่า ช่องนี้เป็นช่องที่เท่าไหร่ น้องจะหาโน้ตในคอได้นะครับ จะหาการกระจายโน้ตที่เป็นกลุ่มพวก Arpeggio หรือจะรู้ว่าโน้ตในคอมันเป็นอะไร เขาก็จะไล่ของเขานะครับ มีเทคนิคเป็นการทำงานการใช้งานประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวคาดว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ ก็จะนำไปส่งให้น้องนะครับ ก็เหตุการณ์กีตาร์คอหักเนี่ยอย่าไปโทษเพื่อนอย่าไปโทษกันนะครับ มันไม่มีใครอยากให้เกิด แต่มันหักแล้วก็ทางพี่ก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าไปตำหนิเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ากีตาร์หักแล้วไปโกรธกันไปตำหนิกัน เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้กีตาร์ตัวนี้พี่ได้ทำให้มันสมบูรณ์แล้วเปลี่ยนสายให้ set up ให้ใหม่ เพราะเดิมทีเนี่ยระยะความสูงของกีตาร์ตัวนี้จะสูงมากเยอะมากนะครับ เท่าที่เท่าที่ดูจากอะไหล่เดิมเนี่ย เท่าที่มองดูจากอะไหล่เดิมเนี่ย สามารถรู้ได้ว่ากีตาร์ตัวนี้สูง เพราะฉะนั้นพี่ก็ลดความสูง action ให้ทำให้กีตาร์ตัวนี้เล่นสบายที่สุดนะครับ เท่าที่เขาจะเป็น fret ต้นคอ fret ต้นคอคือบริเวณนี้นะครับ เนี่ยยาวทั้งหมดเลยตรงแถวๆช่วงนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะสึกเสียหายไปเยอะมาก ก็ไม่ต้องไป ทนเล่นแบบเดิมๆที่มันติด fret bust fret นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วกีตาร์สมบูรณ์แล้วนะครับ พี อาร์ จุดร้อยสายตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ พินร้อยสาย เอาสายสะพายคล้องตรงนี้นะครับ คล้องตรงนี้ แล้วก็เอามาคล้องตรงนี้ที่ก้นกีตาร์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะนำไปส่งให้ กีตาร์ตัวนี้ถูกซ่อมไปหลายจุดนะครับ แต่ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ไม่ได้มีการเก็บสตางค์น้องแม้แต่บาทเดียวนะครับ เป็นการซ่อมให้ด้วยด้วยเวลาว่างที่มี เวลาว่างที่มีก็เอามาซ่อมให้นะครับ ก็ขอให้น้องรักษากีตาร์ตัวนี้ให้ดี ตั้งใจฝึกนะครับ ตั้งใจฝึกตั้งใจเล่น ตั้งใจเรียนด้วย เรียนให้มันจบเร็วๆ ตั้งใจฝึกไม่เข้าใจอะไรก็ถาม ความรู้หาความรู้จากอาจารย์นะครับ อาจารย์ผู้สอน ซึ่งอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการสอนดนตรีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องงานที่ติดขัดในเรื่องของงานเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านเทคนิคการปรับแต่งกีตาร์หรือจุดนู้นจุดนี้ที่เกิดความเสียหายเนี่ยสามารถถามทางพี่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้นะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ